เออ สวัสดีมีโชคแฟนร่วมโลกที่รัก ดิฉันจะร้องทักและร้องทาย ดิฉันจะร้องทักเชิญร้องทายฟังกันเล่นพลางพลางยามว่างไม่วุ่นฟังเรื่องบาปบาปบุญบุญและฉันจะอธิบายจะร้องเพลงสมัยนี้ก็ต้องมีสาระจะร้องเละเกะกะก็เท่ากับปล่อยไก่ ปล่อยไก่เนื้อร้องต้องดีและต้องมีประโยชน์ถ้าเนื้อเลอะจนเกิดโทษจะผิดบทนโยบายต้องร้องให้เด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีทั้งพระเนนเทนชีละบอกว่าดีฟังได้
ร้องให้เด็กฟังได้แล้วให้ผู้ใหญ่ฟังดีทั้งพระเนนเทนชีบอกว่าฟังได้วันนี้ฉันก็จะร้องว่าในทำนองเพลงฉ่อยแต่ปัญญาฉันน้อยจะไปได้สักแค่ไหน สักแค่ไหนฉันร้องเองแต่งเองใครแต่งล่ะ
ใครแต่งก็เอาไปนะ
ฉันเองร้องเองใจยังเกรงไม่กล้าความรู้น้อยด้อยปัญญากลัวจะผิดนอกกันใหญ่
ยุ่งเจ๊
นอกกันใหญ่ฉันเกิดมาจนนั่งเจ้าละไม่ได้ลาอูแล้วได้เรียนไม่ได้ภาคได้เพียรและฉันจึงขออภัยการจะแต่งเพลงดีแล้วก็ต้องมีความรู้ฉันปสี่ฉันคงสู้ใครเขาไม่ได้แต่ไม่มีอาชีพอื่นฉันต้องฝืนใจทำในกระทู้ถ้อยคำคงไม่คำคมคาย
ฉันไม่มีงานอื่นต้องฝืนใจทำในกระทู้ถ้อยคำแล้วก็ไม่คมคายจะรับจ้างอย่างอื่นก็คงไม่มีใครเอาความรู้แค่เราจะมีท่าอะไร ขนาดคนบางคนที่เขาล้นความรู้ได้ปริญญามารู้แต่ไม่ได้ทำอะไร ก็อะไรคนไม่มากกว่างานและจึงเป็นการลำบากมีงานน้อยคนมากแต่เกิดกันมาใหม่คนนะเกิดก็กันใหญ่ไม่เว้นวายทุกวันนับดูตั้งหลายล้านจะทำกันชะไหน คนไทยมากลิบตั้งสี่สิบกว่าล้านเกิดกันทุกวันละนับไม่หวัดไหว เกิดมากกว่าตายละสุดที่จะต่อต้านจึงมาแย่งแข่งกันละต่างตะเกียกให้ต่างตะกาย
ชา ชาชาชา
จึงมาแย่งแข่งกันแล้วต่างตะเกียกแล้วตะกาย แล้วตะกายแย่งกันเกิดแย่งกันเรียนแย่งกันเขียนแย่งกันอ่านแย่งกันทำงานแย่งกันยกใหญ่เออ
ผู้แย่งกันแย่ แกก็แย่งข้าก็แย่ง
นกยกยกยกอีกของใหญ่ๆเอาไปเลยพวกสร้อยเพชร
แย่งกันยกของใหญ่เออแล้วของใหญ่
บอก ของใหญ่ๆเอาแต่ของใหญ่ๆนะ
ของเล็กเอาไปทำไมหยิบก็ได้ไม่ต้องยก
แย่งกันเกิดแย่งกันเรียนแย่งกันเขียนแย่งกันอ่านแย่งกันทำงานแย่งกันยกใหญ่ ยกใหญ่ต้องแย่งกันทุกด้านว่าแย่งงานกันทำเพราะคนไทยมีกรรมผูกขาดติดกาย
คนไทยมีกรรมนะเข้ามาติดกายพอเกิดได้สักนาทีก็เป็นหนี้เกือบสามพัน
โอ้โห
อ้าวจริงๆอ่ะ
สามพัน
ไม่อ่านหนังสือพิมพ์เลย
ไม่ได้อ่าน
เกือบสามพันนะคนคนหนึ่งอ่ะสองพันหกสองพันเจ็ด
สามพัน
พอเกิดได้สักนาทีก็เป็นหนี้เกือบสามพันถ้าหากหลายปีหลายวันก็รับหนี้กันไม่ไหว ก็ไม่ไหวแย่งกันทุกอย่างแย่งต่างๆนานาบ้างเรียนเสร็จสำเร็จมาเตะฝุ่นอยู่ก็มากมายเออน่ามากมายถ้าหากว่าเส้นใครดีก็พอจะมีทางเดิน
โอ้
หากว่าเส้นใครดีก็พอจะมีทางเดิน
ใช่ใช่
ถ้าเส้นไม่หลักก็หนักเงินจึงจะมีงานง่ายเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ใช้แต่เส้นคุยจนคอเป็นเอ็นทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เส้นใครเส้นมันระบบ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 
ระบบไม่ใช่ระบบ
ขอโทษนะคะ
ระบบ
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เส้นใครเส้นมันระบบปู่ย่าตาหลานยังมีอยู่อีกหลายเพราะว่าพลเมืองไทยรุ่งเรืองอักโคแย่งกันโยกแย่งกันโยแย่งกันโตแย่งกันใหญ่อ่ะแย่งกันใหญ่แย่งอะไรก็แย่งได้แย่งกันหน้าดำหน้าแดงแต่เหตุไฉนจึงไม่แย่งเออกันตาย
เออ
เอชา ชา ชาชาชา
แต่เหตุไฉนจึงไม่แย่งแล้วนะกันตายบางคนงานมีหลักว่าแต่ไม่ยักได้ดีบางคนผลงานมีหลักและแต่ไม่ยักได้ดีไม่มีเงินซื้อเก้าอี้จำเป็นยอมอาย ยอมอายต้องแย่งกันกินกันใช้ไม่เว้นวายว่าวุ่นทั้งบ้านฉันบ้านคุณและไม่ว่าบ้านใคร
ชา
บ้านข้าบ้านคุณแล้วกันหรือบ้านใครใจคอของมนุษย์ก็ผิดไปถนัด บางคนไม่รู้จักวัดพบพระก็ยังไม่ไหวอ่านักก็ไม่ไหวเพราะพระศาสนานี่จะพาเสื่อมมันล้ำล้ำเหลื่อมเหลื่อมคนก็หลงไหลพระศาสนาเลยค่อนลืมคำสอนของสงฆ์บ้างเป็นโรคจิตพะวงจึงมีแต่ความวุ่นวายอ่าวุ่นวายไม่เมตตาปราณีใจคอแคบนัก ไม่ยึดศีลห้ามาเป็นหลักจึงมีแต่สิ่งเลวร้ายเออเลวร้ายแก่งแย่งกันทุกอย่างจนไม่มีทางจะแย่งที่แย่งกันหนักก็คือตำแหน่งที่อยากจะเป็นเจ้านาย
แย่งหนักคือตำแหน่งเพราะอยากเป็นเจ้าปนายแย่งทั้งอำนาจว่าแย่งวาดก็สนาสุดจะพันละนาว่าทีท่าของไทยบอกว่าชาวไทยเอ๋ยอย่าแย่งยื้อยุดเราเกิดเป็นชาวพุทธว่าควรจะคิดถึงภัย ถึงภัยจะแย่งนอกกันไปว่าถึงไหนกันแล้วท่านขอให้สมัครสมานว่าสามัคคีกันใหม่ แย่งอะไรไม่อนาถเหมือนแย่งวาสนาแย่งอะไรไม่อนาถเหมือนแย่งวาสนาชาวบ้านเอื้อมระอาแต่แย่งกันแล้วไม่อาย แล้วไม่อายคำพังเพยเคยว่าว่าในตำราก็เล่าว่าปุถุชนคนเราจะแข่งกันเอาแล้วอะไรแข่งเรือแข่งพายก็แข่งกันได้แล้วไม่ว่าแต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันได้ที่ไหน แข่งจริงแข่งเล่นว่าแข่งเด่นแข่งดีเราคงอยู่ไม่ถึงร้อยปีเราก็ตายจากกันไป